สวัสดีครับ วันนี้ก็มาคุยเรื่องที่ค้างกันไว้ก็คือเรื่องของจิตใต้สำนึก ผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านใดเลยนะครับก็เพ้อเจ้อไปวันเรื่องที่จะคุยต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องจินตนาการเพ้อฝันมาคุยถึงเรื่องจิตวิญญาณดวงจิตหรือดวงวิญญาณคือต้องเข้าใจก่อนว่าในความคิดของผมดวงจิตคือพลังงานที่มันอยู่ในร่างกายเราหรือคนจะเรียกว่าดวงวิญญาณก็แล้วแต่
คำเตือนสิ่งที่จะได้รับฟังต่อไปนี้เป็นเพียงระบบจินตนาการเพ้อฝันส่วนตัวเชื่อหรือไม่เชื่อโปรดใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนไม่ชอบกดผ่านรำคาญกดปิดให้กำลังใจกันสักนิดโปรดกดติดตามขอบคุณครับ
ผมมีความเชื่อว่าดวงจิตเนี่ยมันเป็นเหมือน การเก็บบันทึกสิ่งต่างๆในตัวเราในตอนที่เราอยู่ในร่างกายสิ่งที่กักเก็บดวงจิตดวงวิญญาณก็มีความคิดว่าอาจจะเป็นสมองสมองเปรียบเสมือนฮาร์ดดิสก์ในคอมพิวเตอร์ใช่ป่ะหรือคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งในการสั่งการร่างกายให้ขยับเขยื้อนซึ่งจริงๆแล้วในร่างกายมนุษย์อ่ะมีไฟฟ้าอยู่ด้วยมันก็เลยทำให้เข้าใจว่าเกือบทุกสิ่งทุกอย่างที่มันขยับเขยื้อนได้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ต่างๆเนี่ยมันมีการเขาเรียกมีไฟฟ้าอยู่ด้วยร่างกายมนุษย์ก็เหมือนกันก็มีไฟฟ้าอยู่ด้วยทีนี้มาพูดถึงจิตจิตเนี่ยผมมองว่าถ้าต่อจากคราวที่แล้วคราวที่แล้วพูดถึงเรื่องการระลึกชาติการระลึกชาติเนี่ยผมมีความเข้าใจว่าเอางี้สำหรับคนที่เชื่อนะว่ามนุษย์หรือสรรพสิ่งที่เป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีการเวียนว่ายตายเกิดเราตายไปแล้วเนี่ยเราอาจจะไปเกิดเป็นสรรพสิ่งที่เป็นสิ่งมีชีวิตภพภูมิอะไรแล้วแต่ที่ความเชื่อของมนุษย์ไปเกิดเป็นหนูแมลงหมาแมวหรือสัตว์ต่างๆทีนี้มองตามผมมองว่าหนึ่งดวงจิตเนี่ยสมมติว่าเราละสังขารไปแล้วเนี่ยมันอาจจะแตกเป็นนับล้านล้านดวงจิตเลยนะสมมติว่าตายไปสักพักหนึ่งมันอาจจะยังเกาะกลุ่มกันเป็นก้อนใช่ป่ะคนเรามันก็เลยเห็นผีเห็นวิญญาณเพราะมันเป็นก้อนพลังงานชนิดหนึ่งถ้ามันแตกออกเป็นเสี่ยงๆเลยมีคนก็ตายมีสัตว์ก็ตายตายกันหลายคนมนุษย์ทุกมุมโลกตายหมดใช่ป่ะสมมติว่าหนึ่งดวงจิตหรือหนึ่งดวงไฟนะมันแตกเป็นเสี่ยงๆเลยแต่มันก็ยังเป็นดวงเล็กๆเป็นรับล้าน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 ดวงใช่ป่ะก็ไปจุติใหม่จุติใหม่ในร่างใหม่เข้าไปปุ๊บหนึ่งดวงจิตเล็กๆผมก็จะตีเป็นเสี้ยวของ ดวงจิตเล็กๆที่เข้าไปรวมอยู่ในการปฏิสนธิหรือร่างใหม่แต่ณเวลานั้นน่ะมันไม่ใช่ดวงจิตของเราดวงเดียวดวงของคนอื่นด้วยดวงของสัตว์ตัวอื่นด้วยใช่ปะเพราะว่าคนละสังขารหรือดวงจิตออกจากร่างหรือสัตว์หรือดวงจิตออกจากร่างมันไม่ใช่มีเราคนเดียวทุกสรรพสิ่งในโลกก็ถูกดูดเข้าไปในการจุติใหม่มารวมกันเป็นนับล้านล้านล้านดวงมารวมเป็นจุดของพลังงานจุดเดียวที่สำเกิด